สวัสดีครับวันนี้เราได้ไปรับโทรศัพท์นะครับ Samsung Samsung นะครับ S ยี่สิบสอง Ultra นะครับ Ultra นะฮะจากร้านค้าตัวแทนจำหน่ายนะครับ สิ่งที่เขาแถมมานะครับก็คือลำโพง บลูทูธยี่ห้อ ยี่ห้ออะไรเอ่ย จำหน่อยครับ ยี่ห้อ
เจ บี แอล
เจ บี แอล นะครับ เจ บี แอล เป็นบลูทูธนะครับวางไว้ก่อนครับ นี่คือของแถมนะครับ ส่วนของแถมตัวที่สองนะครับเป็นเครื่องดูดฝุ่นนะครับเป็นคล้ายๆ robot นะครับเครื่องดูดฝุ่นยี่ห้ออะไรเอ่ย อี เอ็น พี รุ่น อี พี สามสองศูนย์นะครับ robot นะครับ Robotic Vacuum Cleaner นะครับตรงนี้ อันนี้คือของแถมนะครับได้มาสองชิ้นของแถม นะครับอ่ะทีนี้ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นเคสใส อันนี้ไม่ได้แถมมานะครับซื้อมา ในราคาเท่าไหร่นะห้าร้อยเท่าไหร่
ห้าร้อยเก้าสิบ
อันนี้ห้าร้อยเก้าสิบนะครับ นะเดี๋ยวยังไม่ต้องเปิดดูนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับเป็น อะแดปเตอร์ยี่สิบห้าวัตต์ อันนี้ไม่ใช่ของ Samsung นะซื้อจากร้านข้างนอกเนื่องจากว่าเข้าไปที่ร้าน Samsung แล้ว ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรที่จริงก็จะจะกะว่าจะไปซื้ออันนี้นะครับแต่ เนื่องจากว่าไม่มีใครสนใจก็เลยเดินออกมาซื้อร้านข้างนอกนะครับ เป็นยี่สิบห้าวัตต์นะครับที่จริงจะเข้าไปซื้อที่ร้าน Samsung แล้วนะครับ แต่ว่า ก็ไม่มีใครสนใจนะครับ ก็ก็เลยเดินออกมาซื้อ เป็น fast fast charger นะครับเนี่ย fast charger อ่ายี่สิบห้าวัตต์ แต่ S ยี่สิบสอง Ultra นี่สามารถ ใช้อะแดปเตอร์ สี่สิบห้า วัตต์ได้นะครับแต่ว่า ไม่มีขายที่ร้านนี้นะครับ จริงว่าจะไปซื้อที่ร้าน Samsung แต่ว่า ก็ไม่ได้สนใจไม่ได้สนใจก็เดินออกมานะครับก็ได้มายี่สิบห้าวัตต์ตัวนี้นะครับ อ่ะทีนี้เราจะมาเปิด นะครับ S ยี่สิบสอง Ultra ครับ อันนี้เขาก็เปิดมาแล้วนะครับอ่ะเปิดดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง หงายขึ้นครับ อ่าโอเค นะครับก็เป็นกล่อง นะครับตัวนี้เป็น นะครับ Ultra นะครับ Ultra S ยี่สิบสอง Ultra อ่ะสีอะไรลอง ดูครับสีอะไรเอ่ย เป็นสี เรียกสีอะไรเนี่ยนะครับ สีอะไรไม่ทราบนะครับเป็นสีคล้ายๆสีม่วง แต่มันสีแดงนะครับ เขามีชื่อภาษาอังกฤษอยู่นะครับ จะมีฟิล์ม ติดอยู่นะครับ แล้วข้างในมีอะไรอีกครับลองดูดิวางไว้ตรงโน้นแล้วครับ โอเคครับอันนี้เป็นที่ ที่อะไรเนี่ย
ที่แย่ซิม
ที่เอาซิมออกนะครับที่ใส่ซิมออกส่วนข้างในเป็น ดึงออกมาครับ เป็นสายชาร์จนะครับ ทั้งสองฝั่งนี่เป็น Type C นะครับ เราจะใช้กับอะแดปเตอร์ปกติไม่ได้นะครับต้องเป็นอะแดปเตอร์ที่สามารถเสียบ Type C ได้นะครับอลองมาดูอะแดปเตอร์ที่ ลองดูอะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์ตัวนี้ราคาก็สี่ร้อยเก้าสิบนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบ
เปิดไงอ่ะ
อ่าลองเปิดดิครับ อ่าลองเปิดเปิดให้ได้ฮะ สี่ร้อยเก้าสิบรับประกันหนึ่งปียี่ห้ออะไรนะดูที่
ฟอก
Fox นะครับ นะ Fox ยี่สิบห้าวัตต์อ่าลองเปิดออกมาดูลองเสียบสิเสียบ กับท้ายกับสายของ Samsung นะครับอืม
เสียบได้ทั้งหัวและท้าย
อ่าแบบนี้นะครับอืมเรายังไม่ต้องไปอ่าแค่นี้ก่อนนะวางไว้ครับ อ่ะต่อไปเราจะมาดู เรื่องของตัวโทรศัพท์ นะครับตัวโทรศัพท์ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยครับ เอาฟิล์มด้านหน้าออกเลยครับ เราจะใช้แล้วฮะเราไม่ต้องการฟิล์มแล้ว นะครับเอา เอาฟิล์มด้านหลังออกเลยครับ ฟิล์ม ไม่ต้องใช้แล้วครับไม่ต้องไปสนใจเราซื้อมาใช้นะไม่ซื้อมาเก็บ ทีนี้เราเปิดเครื่องครับ โอ้โหระเบิดเถิดเทิงแล้วครับแจ๋วมากนะครับ เอาดับเร็วจัง เอา ลองปัดขึ้นไปครับ ในอันนี้นะครับ ลื่นไหลไหมครับ อันนี้เป็นหน่วยความจำเป็นแรมนี่ สิบสอง นะครับ แรมสิบสอง นะครับส่วนหน่วยความจำในเครื่องก็เท่าไหร่นะสองร้อย
ห้าหก
สอง สองห้าหกนะครับสองร้อยห้าสิบหกกิกนะครับ อืม นี่นะครับเป็น S ยี่สิบสอง Ultra นะครับลองพลิกไปดิ ต้อง มีกล้องด้วยนะฮะกล้องโอ้กล้องกี่ตัวเนี่ย ห้าตัวเหรอกล้อง กล้องหน้ากล้องหลังดูกล้องหน้าดิกล้องหน้าก็ มองไม่เห็นนะครับเป็นจุดดำๆอยู่ข้างบน นะครับดูตรงนี้ลำโพงที่มีอะไรบ้างลำโพง นะครับลำโพง เราเป็น Type C นะมีรูลำโพงแล้วมีปากกาด้วยอ่ะดึงลองดึงปากกาออกนี้ ปากกาไอ้ปากกานี่ไม่ได้ให้ไว้เขียนในสมุดนะครับ เราเขียนหน้าจอของ ซัมซุง นะครับใช้เป็นไหมครับ อลองเขียนให้เขียนได้ไหมฮะ อ่าก็ยังใช้ไม่เป็นนะครับ ยังใช้ไม่เป็นนะยังกดไม่เป็นมั่วเลยนะครับตอนนี้ เขาก็มีสาธิตให้ดูแล้วนะครับ เรายังไม่ต้องใช้ใช้ไม่เป็นก็ไม่ต้องใช้นะครับอ่าอันนี้เขาสาธิตให้ดู นะครับ
เขียนยังไง
เขายังเขียนไม่เป็นนะครับยังไม่เป็นไรไม่เป็นนะครับเดี๋ยวก็เป็นเองนะครับ อ่า
ของใหม่
วันนี้เรามารีวิวแค่แกะกล่องนะครับจะมี อุปกรณ์นะครับมีปากกาด้วย S ยี่สิบสอง Ultra นะครับเขาบอกว่าโน้ตเนี่ยจะไม่ผลิตแล้วนะครับ เขาก็เลยผลิตตัว S ยี่สิบสอง Ultra นี่มีปากกามาให้ด้วยนะครับ ส่วนที่ใครจะ ใช้กล้องใช้ปากกานะครับมันก็มีใน YouTube อยู่แล้วนะครับ อันนี้เราแค่แนะนำเบื้องต้นนะครับ นะครับว่ามันเป็นสีอะไรเราได้หน่วยความจำที่เป็นแรม
แต่ว่าก็ได้
สิบสองนะครับสิบสองกิก ส่วนก็รอมหรือว่าหน่วยความจำภายในเครื่องก็สองห้าหกนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะลองมาใส่เคสดูนะครับเคสที่ซื้อมา ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ นะครับซื้อจากร้านที่เอาที่ไปสั่งจองโทรศัพท์มานี่นะครับ นะครับเป็นไงครับเคสเป็นไงบ้างครับ
ด้านข้างจะนิ่มนะคะ
ด้านข้างนิ่ม
แต่ตัวเคสตรงนี้นะคะ จะเป็นพลาสติกแข็ง
แข็งใช่ไหม ครับ เป็นพลาสติกแข็งนะแต่ว่าด้านข้างนี่ <coughs> จะค่อนข้างนิ่มนะครับเพื่อไม่ให้กัดใช่ไหม มันก็ป้องกันได้นะครับ อ่าลองลองใส่ดูสวยไหม อ่าตอนนี้ก็ลองใส่ดูนะครับ
เราซื้อมาเพื่อใช้นะคะ
เราไม่ใช่ซื้อมาเพื่อเก็บนะครับ อ่าดูด้านกล้องเป็นไงครับโนนออกมาไหมครับ อืมก็ป้องกันกล้องด้านหลังได้นะครับ
ก็ป้องกัน
อันนี้ก็ดูโอ้
ก็
งามดีนะครับ
ปุ่มสัมผัส
ปุ่มสัมผัสก็เริ่มเลื่อนดีใช่ไหม
ลื่น
อันนี้มันยังไม่ได้ติดฟิล์มนะครับ ยังไม่ติดฟิล์มเลยเพราะนั้นท่านจะเลือกซื้อนะครับสินค้าเกี่ยวกับโทรศัพท์นี่ครับท่านก็ดูของแถมด้วยนะครับ แล้วก็ดูร้านที่ต้อนรับดีๆนะครับ ถ้าร้านไหนต้อนรับนะครับเราก็อยากจะเข้าใช่ไหมต้อนรับดีๆอัธยาศัยไมตรีนี่เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ ไม่ใช่ว่าลูกค้าเดินเข้าไปแล้วนะครับไม่ได้สนใจเลยเดินหนีด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ยนะครับ อย่างผมจะไปซื้อ อะแดปเตอร์นะฮะ ที่ร้านแห่งหนึ่งนะครับ คงไม่อยากบอกชื่อนะครับ
บอกไปเยอะแล้ว
บอกไปเยอะแล้วฮะบอกไปเยอะแล้วครับ พนักงานอยู่หน้าร้านก็บอกว่าผมเดี๋ยวมันขอดูอะแดปเตอร์หน่อย ก็ชี้ไปข้างในนะว่าให้เข้าข้างใน เข้าไปฮะก็เจอพนักงานก็เดินหนีครับ <laughs> ผมก็ผมก็ไม่ได้ถามใครเดินวนรอบอยู่สี่ห้ารอบนะครับ รู้สึกก็เดินออกมานะครับไม่ซื้อ เขาก็ไม่สนใจว่าเราจะไปถามหาอะไรนะครับ ก็เดินออกมาก็ไปดูร้านข้างนอก ก็ได้อะแดปเตอร์มาหนึ่งตัวนะครับที่จริงจะซื้อสีแบบสี่สิบห้า สี่สิบห้าวัตต์นะฮะ จะไปดูที่ ไปที่ร้านนะครับก็ ก็ไม่ได้ซื้อมานะครับ เพราะนั้นอัธยาศัยของ ผู้ขายเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับในการต้อนรับ เราก็ไม่ได้ว่าเขานะเขาอาจจะเหนื่อยก็ได้ขายเยอะแล้วเหนื่อยนะครับขายได้เยอะวันๆหนึ่งก็เหนื่อย พอเห็นคนเข้าไปช่วงเย็นๆเขาก็อาจจะเหนื่อยเขาก็ไม่ต้อนรับนะครับ ขนาดเสียบยังเสียบไม่ถูกนะครับอันนี้แบบชาร์จแบบเร็วนะครับ แต่ว่าได้มาแค่ยี่สิบห้าวัตต์ นะครับ ขึ้นว่าว่าไงนะขึ้นว่า ชาร์จด่วนเขียนว่าไง
ด่วนพิเศษสาม
ตรงไหนอะเขียนมัน ลองดูใหม่ดิครับมีขึ้นด่วนว่าการชาร์จด่วนพิเศษ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อีกห้าสิบนาทีก่อนจะเต็มใช่ไหม
อือฮึ
อืม เพราะนั้นประมาณสามสิบนาทีนะก็จะเต็มนะครับถือว่าเป็นการชาร์จที่เร็วมากแต่เขาบอกว่าถ้าเป็นสี่สิบห้าวัตต์จะเร็วมากกว่านี้นะครับ โอเคนะครับอันนี้เป็นการ เปิดให้ดูแล้วหลังจากใช้แล้วนะครับหลังจากใช้แล้วนะครับเราก็จะมา รีวิวครั้งหนึ่งนะครับว่าใช้แล้วเป็นยังไงกล้องเป็นยังไงนะครับปากกาใช้แล้วเป็นยังไง นะครับ ตอนนี้ถาม อลองเอามือสัมผัสที่ลื่นไหลดีไหมครับ สัมผัสยังไม่ยังไม่เป็นนะครับยังเปิดหน้าจอยังไม่ค่อย work นะครับ ต้องไปคืนแล้วนะครับต้องไปคืนแล้วล่ะเพราะว่ายังใช้ไม่เป็นนะครับ นะครับสวยงามอารามแท้อะไรตะลึงเลยนะครับอืม ยังมีอะไรเกิดขึ้นครับ อืม กล้องเปิดกล้องนี้เปิดกล้องกล้องมันมีกี่ตัวนะนี่กล้องคูณคูณร้อยได้ไหมคูณร้อยวิดีโอลองวิดีโอ โอ้
ตรงนี้คือการซูม
ซูมสิบเท่าอันนี้ซูมมันต้องไกลจากไกลๆนะ เอาโหมดกลางคืนนี่ลองดูโหมดกลางคืน
ไหนล่ะ
อ่าโหมดกลางคืนลองเป็นไงบ้าง โอ้ชัดเจนแล้วโหมดกลางคืนยังกับกลางวันเลยครับอันนี้โหมดกลางคืน ในโทรศัพท์ที่ถ่ายอยู่ในใช้ เอ ห้าสอง ถ่ายนะครับ อ่า จริงแล้วมันก็คมชัดมากนะครับกล้อง ว่าตัวนี้เขาบอกว่าซูมได้ ร้อยเท่านะฮะดูเลขร้อยดิฮะเลขร้อย หายไปไหนเลขร้อย โอ้โหเลขร้อยโน่นแล้วต้องซูมดวงจันทร์นะครับ ต้องซูมดวงจันทร์แล้วนะครับ อ่าไปไหนไปแล้วครับ ตอนนี้ผู้เล่นก็ยังงงๆอยู่นะครับ อืมเพราะว่า จริงก็ใช้ตระกูลซัมซุงมาตลอดเคยใช้ iPhone นะครับแต่ว่า iPhone มัน บอกว่าใช้ยากนะครับ การ
อันนี้สิบเท่า
ข้อมูล อันนี้สิบเท่านะครับสิบเท่าเห็นโอ้โห
มาจากสาธารณรัฐ อ่า ลองดู
อันนี้สามเท่า
สามสิบ
สามสิบสามสิบเท่าโอ้ไม่ได้มันต้องไกลๆมันต้องไกลๆนี่มีกันสั่นด้วยนะมีกันสั่น แต่ว่าต้องเป็นวิดีโอใช่ไหม ต้องเป็นวิดีโอกันสั่น
ลองดูวิดีโอ ลองดูวิดีโอ
มันไวมากครับมือไปแตะนิดเดียวแล้วครับ
อันนี้จะเป็นการสั่น
อ๋อกันสั่น
แล้วเราก็กด
แล้วท่านลองสั่นมือสิครับ สั่นมือภาพก็สั่นนะครับอืมต้องเป็นวิดีโอนะครับ แล้วครับ
ก็สำหรับวันนี้นะคะ เจเจคงต้องขอจบคลิปการเปิดกล่องโทรศัพท์มือถือไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ
ก็จะเป็นวิดีโอ จบคลิปนะคะ
เจเจฝากกดติดตามช่องเจเจมาแล้วและทีมงานเครือข่ายมาแล้วทุกๆท่านด้วยนะคะ หากผิดพลาดประการใดเจเจต้องขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ